พี่ว่าต้องทำได้นะ <laughs> มันไม่น่าจะยากนะครับการพับกระดาษ ต่อไปแปดทบ นี่คือตั๋วรถเมล์ครับ พี่อยากจะขอลองนิดนึงได้ไหมครับว่ามันจะพับได้สักกี่ทบ นี่คือกระบวนการค้นหาคำตอบของนักวิทยาศาสตร์ครับ สวัสดีครับเด็กๆครับ รวมทั้งสวัสดีคนที่ติดตามช่อง nitan nambun นะครับ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับ หลายๆคนคงได้ดูคลิปนิทานเรื่องอัศวินกระดาษวิเศษกันไปแล้วใช่ไหมครับ มีบางคนเนี่ยบอกพี่มาว่า เขาไม่ค่อยเชื่อหรอกครับว่าคนเราจะพับกระดาษทีละครึ่งทีละครึ่งได้ไม่เกินเก้าทบ พี่นบุญก็อยากจะบอกเหมือนกันครับว่าพี่นบุญก็สงสัยในเรื่องนี้เหมือนกัน เมื่อเราเกิดข้อสงสัยสิ่งที่น่าสนใจและเราน่าทำมากที่สุดก็คือการทดลองเพื่อหาคำตอบครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่นบุญก็เลย จัดการเตรียมการเพื่อทำการทดลองครับว่าเราจะพับกระดาษทีละครึ่งทีละครึ่งได้เกินเก้าทบได้หรือเปล่านะครับ พี่เตรียมอุปกรณ์มาครับก็คือกระดาษหลากหลายชนิด เราจะมาเริ่มต้นทดลองกันครับด้วยกระดาษที่เราคุ้นเคยมากที่สุดตอนนี้ก็คือนี่ครับ กระดาษพิมพ์ดีดหรือกระดาษถ่ายเอกสารนะครับพี่จะพับทีละครึ่งนะเอาด้านไหนดี ครึ่งแบบนี้แล้วกันนะครับนะทีละครึ่งไปนะนี่คือทบที่หนึ่งครับดูว่าทำได้หรือเปล่าทบที่หนึ่ง ทำได้ปกตินะครับ พี่ก็จะกรีดมันให้แนบที่สุดนะครับแล้วก็ทบที่สองนะครับอึ๊บทบที่สอง อืม พี่ว่าต้องทำได้นะ <laughs> มันไม่น่าจะยากนะครับการพับกระดาษต่อไปทบที่สามครับ ก็ยังได้อยู่นะครับทบที่สามต่อไปทบที่สี่นะครับ ทบที่สี่ ก็ยังได้นะครับขออนุญาตกรีด บีบีหน่อยนะครับสี่ต่อไปทบที่ห้านะครับ อืม ก็ยังได้ครับก็ยังได้แต่มันเริ่มหนาๆขึ้นมานะครับต่อไปหกเขาบอกพับทีละครึ่งใช่ไหมครับถ้าพับแบบนี้ยากพี่ขอพับแบบนี้แล้วกันนะครับ ครึ่งเหมือนกันนะหกอ่าหกยังได้ครับหกทบแล้วต่อไปทบที่เจ็ดนะครับลองดูนะครับยังได้ไหม พี่ว่าได้นะ <laughs> ได้นะครับยังได้อยู่นะครับแต่ว่าโห แข็งมากครับ เจ็ดทบเรียบร้อยนะครับต่อไปเป็นทบที่แปดครับ จะพับยังไงล่ะทีละครึ่ง <laughs> ไม่สามารถแล้วครับ นั่นก็แปลว่าไม่ได้จริงๆครับนั่นก็แปลว่าถ้าเป็นกระดาษแบบถ่ายเอกสารนี่นะครับจะพับได้ทั้งหมดเจ็ดทบนะอ่ะบางทีอาจเป็นเพราะว่าเนื้อกระดาษดั้งเดิมตั้งต้นเนี่ยมันหนา พี่นำบุญขออนุญาตเปลี่ยนกระดาษครับ นี่ครับ พี่อยากให้เด็กๆสังเกตครับ นี่คือกระดาษ ทิชชู่นะ เป็นกระดาษที่เราใช้กันเวลาเช็ดหน้านะครับนะ พี่อยากถามพวกเราครับเมื่อสังเกตแล้วอยากให้พวกเราคาดเดาครับว่าถ้าเราพับกระดาษแผ่นนี้เนี่ยมันจะพับได้เกินเกินเจ็ดไหมเกินแปดไหมเกินเก้าไหมให้เราคาดเดากันครับ ลองคาดเดานะครับ ทีนี้ถ้าอยากรู้ว่าการคาดเดาของเรานั้นถูกหรือเปล่า วิธีการก็คือต้องทดลอง เรามาทดลองกันเลยนะครับ พี่พับนะครับ ทบที่หนึ่งนะครับ หนึ่งทบแล้วเรียบร้อยสบายมาก ต่อไปทบที่สองนะครับ พับครึ่งนะ สองทบนะครับ พับครึ่ง สองทบเรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหา ต่อไปสามทบนะครับ อันนี้พับสบายมากเลยนะ สามทบ อาจจะถึงเก้านะ ต่อไปสี่ทบ จึ๊บ สี่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปห้าทบ จึ๊บ สบายครับ ต่อไปหกทบครับ เริ่มหนาๆขึ้นมาหน่อยนะ หกทบ ต่อไป บีบีมันก่อนนะ บีมันก่อนอ่ะต่อไปเจ็ดทบได้ครับเจ็ดทบสบายครับ สบายกว่าแผ่นนั้นนะครับ ต่อไปแปดทบ ต้องใช้พลังหน่อยครับ พอพอไหวไหมเนี่ย แปดทบพี่ว่าไหวนะเนี่ยแปดทบนะมันพับได้อะมันพับได้แปดทบนะครับ แต่จะทบที่เก้า ไม่สามารถครับ มันมาสิ้นสุดที่แปดทบ แปลว่าถ้ากระดาษพิมพ์ดีดนะครับหรือกระดาษถ่ายเอกสารเนี่ยได้เจ็ดทบพอเป็นกระดาษที่เนื้อบางกว่าคือกระดาษทิชชู่นะครับมาได้มาได้ถึงแปดทบแต่เดี๋ยวก่อนครับ พี่ก็มาสังเกตเห็นกระดาษอีกแผ่นหนึ่งครับตรงนี้ นี่คือตั๋วรถเมล์ครับเนี่ยขนาดเล็กกว่านะเนื้อกระดาษก็จะบอกว่ามันคล้ายกับกระดาษถ่ายเอกสารก็คล้ายๆอยู่นะแต่พี่ว่ามันบางกว่านิดหน่อยแกรมมันอาจจะน้อยกว่านะ พี่อยากจะขอลองนิดนึงได้ไหมครับว่ามันจะพับได้สักกี่ทบกัน อยากให้เด็กๆคาดเดาครับ บางคนทายว่าอาจจะได้เจ็ดบางคนทายว่าแปดบางคนบอกว่ามันเล็กอ่ะอาจจะได้ถึงเก้าหรือเปล่า คาดเดาแล้วอยากรู้ว่าผลเป็นยังไงต้องทดลองใช่ไหมครับมาทดลองกันครับ จึ๊บหนึ่งทบ ถัดไป สองทบ ถัดไป ยากแล้วนะครับมันเล็กอะครับสามทบ ถัดไปมันจิ๋วแล้วล่ะครับ เป็นสี่ทบ ถัดไปโอ้ย นิ้วพี่จะไม่ได้แล้วนะ ห้าทบ ถัดไป อึ๊บได้ครับหกทบได้ครับหกทบ โอ้เด็กๆจ๋า หกทบแล้วมันเล็กจิ๋วขนาดนี้ครับพี่พับต่อไม่ไหวครับนะ มันไม่ได้แข็งจนพับไม่ได้แต่ว่ามันขนาดเล็กจนนิ้วมือพี่พับต่อไปไม่ได้นะครับอืมอ่ะทีนี้สังเกตว่ากระดาษสามชิ้นนี้นะครับผลออกมาไม่เหมือนกัน เอ แต่ในนิทานเขาบอกว่าพับได้ไม่เกินเก้าทบ ถ้าพี่เปลี่ยนล่ะ พี่เปลี่ยนเป็นกระดาษที่ใหญ่มากๆอย่างแผ่นนี้ครับ ชันแทนโอ้โห ใหญ่มากเลยนะครับใหญ่ปิดหน้าพี่นำบุญได้เลยแบบนี้เด็กๆคิดว่า เราจะ พับได้เกินเก้าทบไหมล่ะครับ ลองคาดเดานะครับ คาดเดาเสร็จแล้วนะ วิธีที่เราจะรู้ว่าการคาดเดาของเรานั้นถูกหรือไม่เนี่ยก็ต้องทำการทดลอง พี่ขอทดลองแทนเด็กๆนะครับ พับครึ่งนะ พับครึ่งละอืม ทบที่หนึ่งนะครับ เสียงมันกรอบแกรบหน่อยนะครับ หนึ่งทบ น่าจะเรียบร้อยดีเนาะ จากนั้น ทบที่สองนะครับ ทบที่สอง เรียบร้อยนะครับสองทบสบายๆ อาจจะเป็นอย่างที่เราคาดเดาก็ได้นะครับคือพับได้เกินเก้านะต่อไปสามนะทบที่สาม โอ้ยพื้นที่เหลือเยอะครับ นี่นี่ สามทบอันนี้ขนาดพอๆกับกระดาษถ่ายเอกสารที่เราใช้นะครับสามทบแล้วนะถัดไปนะครับทบที่สี่ครับ ต้องพับครึ่งนะครับทบที่สี่ ยังได้อยู่นะครับสี่ทบแล้วถัดไปทบที่ห้าครับ ยังได้อยู่ครับโอ้มีลุ้นมีลุ้นทบที่ห้าครับถัดไปทบที่หกนะครับลองดูนะ พี่ว่าได้พี่ว่าได้ เรียบร้อยหกทบแล้ว ถัดไปทบที่เจ็ดนะครับ เจ็ดนะ พี่จะพยายามบีบให้มันเล็กๆนะครับเจ็ดเรียบร้อย ทบที่เจ็ดแล้วนะครับ ถัดไปทบที่แปดนะครับแปดนะ ด้านไหนดีล่ะ นี่น่าจะได้นะ แปดทบแล้วครับแปดทบถัดไปทบที่เก้านะครับไปด้านนู้นนะครับพอด้านนี้มันมันมันคงไปไม่ได้เอาด้านนู้นยากทีเดียวครับ ยังไงดีอะ เด็กๆ ไม่ไม่สามารถครับเด็กๆครับเนี่ยพี่ทำไม่ได้พี่ทำไม่ได้ เด็กๆครับ ที่ในนิทานเขาบอกนะครับว่า เอ่อ เราไม่สามารถจะพับกระดาษได้เกินเก้าทบนี่ขนาดทบที่แปดจะไปทบที่เก้าก็ยัง ไม่ได้จริงๆครับ แต่แค่นี้ครับกระดาษยังไม่สัมผัสกันเลยครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือในนิทานก็บอกไว้ถูกแล้วนะครับว่าเวลาที่เจ้ากระดาษมามาซ้อนๆกันมันจะมีความแข็งแกร่งนะครับเพราะว่าเยื่อกระดาษมีการซ้อนกันแทบจะเป็นความแข็งแรงพอๆกับพวกต้นไม้เลยนะครับเราไม่สามารถพับต้นไม้ต้นใหญ่ๆได้นะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถจะพับเจ้ากระดาษนี้ได้เหมือนกันทีนี้เด็กๆสังเกตไหมครับว่าในกิจกรรมเนี่ยที่เราคุยกันพี่บอกให้เราสังเกตให้เราคาดเดานะครับจากนั้นมาทำการทดลองแล้วได้ผลสรุปออกมาเด็กๆรู้ไหมครับว่าสิ่งนี้คืออะไรนี่คือกระบวนการค้นหาคำตอบของนักวิทยาศาสตร์ครับ นักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าให้เราสังเกตสิ่งรอบๆตัวเราจะเกิดข้อสงสัยใช่ไหมครับว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นมาได้ยังไงสิ่งนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง จากนั้นเราจะคาดเดาว่าอ๋อเจ้าสิ่งนั้นเนี่ยมันเกิดมาเพราะเป็นแบบนี้มันน่าจะเป็นแบบนั้นนี่คือการคาดเดาภาษาของนักวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าการตั้งสมมุติฐานก็คือการคาดเดานั่นเองครับ ทีนี้การคาดเดายังเชื่อถือไม่ได้อยากรู้คำตอบต้องทำการทดลอง ทดลองเสร็จเราก็จะพบคำตอบเหมือนกับที่เราพับกระดาษนี่แหละครับว่ามันได้หรือไม่ได้นั่นเองครับนะเอาละวันนี้เป็นการทดลองง่ายๆที่เชื่อมโยงมาจากนิทานใครยังไม่เคยดูนิทานเรื่องอัศวินกระดาษวิเศษอย่าลืมไปดูนะครับ ส่วนใครเคยดูแล้วดูซ้ำก็ได้แชร์ก็ได้รวมทั้งอย่าลืม subscribe กดระฆังเพื่อว่ามีนิทานเรื่องใหม่ๆมีการทดลองใหม่ๆเด็กๆจะได้รู้ก่อนใครไงล่ะครับวันนี้พี่นำบุญลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้ากับ nitan nambun สำหรับวันนี้สวัสดีครับ